สวัสดีครับ มาพบกับผมยุทธจักรเสวตวงศ์ที่ปรึกษาการขาย TOYOTA BEST ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าการเติมลมแบบธรรมดา และการเติมลมแบบไนโตรเจนแตกต่างกันอย่างไร วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมกัน โดยปกติแล้วการเติมลมยางทั่วไป หรือจากศูนย์บริการปั๊มน้ำมัน ลูกค้าจะได้ปริมาณไนโตรเจนอยู่ที่ 73%แต่ถ้าเกิดเติมลมจากไนโตรเจนโดยตรงจะได้ปริมาณไนโตรเจนถึง 98%ข้อดีของการเติมลมยางไนโตรเจน 1. เมื่อวิ่งจนยางร้อนไนโตรเจนจะขยายตัวน้อยกว่าลมยางธรรมดา และลดโอกาสในการเกิดการยางระเบิดได้น้อยลง 2. การเติมลมยางไนโตรเจนจะทำให้ความดันของยางลดน้อยลงกว่าการเติมลมยางธรรมดา เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ 1. หาศูนย์บริการเติมลมยางไนโตรเจนได้ค่อนข้างจะลำบากโดยเฉพาะต่างจังหวัด 2. อัตราการสิ้นเปลืองในการเติมลมยางของไนโตรเจนจะมีค่าบริการที่สูงขึ้น 3. หากจะเติมลมยางไนโตรเจนจะต้องปล่อยลมยางธรรมดาออกให้หมดเสียก่อน เพราะถ้าเกิดลมยางไนโตรเจนไปผสมกับลมยางปกติจะทำให้การทำงานลดประสิทธิภาพลง การเติมลมยางไนโตรเจนจะจำเป็นหรือไม่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นลมยางไนโตรเจน หรือลมยางธรรมดาปกติ ก็ควรหมั่นตรวจสอบเช็คลมยางความดันของล้อรถที่ข้างประตูรถหรือตามคู่มือที่กำหนดไว้ เพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเอง และเพื่อนร่วมทางในการเดินทาง ก่อนจะจากกันไปขอฝากเพจ TOYOTA BEST ของเราไว้ด้วยนะครับ และก็เบอร์โทรศัพท์ 042737777 และก็เพจส่วนตัวของผมนะครับ ยุทธจักรเสวตวงศ์ TOYOTA BEST by เซลยุทธจักรเบอร์โทรศัพท์ 0933689452 สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ